ครับ โอ้หนักเว้ย เออเซเว่นดิ มีมีมีรถแล่นมามีคนเจ็บอยู่ เซเว่นนะครับเซเว่นระเบิด
ใช่ เนี่ยอยู่หมู่สองครับหมู่สองครับโดนนะครับนี่บ้านหลังนี้ครับ สามแยก
เขาเขาออกไปแล้วดี
อันตรายมากนะครับนี่
มันต้องไฟ
ล่าสุดพี่น้องล่าสุด ไอ้พี่ไทยเราจัดหนักจัดเต็มให้เขมรไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทุกทราบว่าทุกคนน่าจะติดตามข่าวไทยกับกัมพูชาเนาะตอนนี้บานปลายแล้วพี่น้องเอ้ย คือ กัมพูชาเนี่ยเปิดไทยก่อนเนาะพี่น้องเนาะเปิดไทยก่อน บุกไทยก่อนว่าซั่นซะ ยิงไทยก่อนเนาะสุดท้ายแล้ว ไทยเอาคืนจัดหนักเลยพี่น้องไอ้บาดเลย ลาบเป็นนาบกองเลย เอฟ สิบหก ไปแล้วพี่น้องหกลำ หกลำบินขึ้นน่านฟ้าไปแล้วถล่มราบคาบกับฐานทัพเรียบร้อยพี่น้อง แต่ว่าสะใจคนไทยทั้งประเทศสมเกียรติสมศักดิ์ศรีของคนไทยแล้วเนาะพี่น้อง บอกแล้วอย่าไปแยม อย่าไปแยมกับพี่ไทยเนาะพี่น้อง คือคนไทยเนี่ยเขาบ่อยาก เฮ็ดสงครามเขาบ่อยากรบเขาบ่อยากเป็นสงครามดอกพี่น้องเขาบ่อยากรบกับประเทศใดดอก แต่ว่ามันเข้าตาจนแล้วคุณ มาเยาะเย้ยคุณมา เปิดไทยก่อน ไทยก็ต้องเอาคืนแบบสะสมเนาะพี่น้องเนาะ คือ เกินแบบว่าเฮ็ด เอาคืนแบบสะสมเลยอะ จัดหนักให้เลย ฝูงฝูงบินฝูง อากาศ จัดหนักจัดเต็มพี่น้องเอ้ย ล่าสุดก็ แตกไปแล้ว แตกไปแล้วทีหนึ่งเนาะทหารเขมร แตกแตกไปแล้วทีหนึ่ง แบบว่าทหารเขมรเนี่ยวิ่งหนีตายกันระนาวเลยพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เครื่องบินไทยเนี่ย เข้าไปถล่มแบบบ่ยั้งเลยพี่น้องเอ้ย และก็ล่าสุดได้ข่าวว่าผู้นำของเขมรนี่ บินหนีออกจากประเทศไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ไปประเทศจีนไปที่เรียบร้อยแล้วเครื่องบินส่วนตัว โอ้โหแบบว่าศึกครั้งนี้ บ่จบง่ายๆพี่น้อง ยาวยืดเยื้อ แต่ไทย คันเอาจริงๆในไทยเฮ็ดจบภายในสองมื้อหรือว่ามื้อเดียวก็ได้ ของแท้เนาะ ก็คุณมาเปิดประเทศ ก็คุณมาเปิดใส่ประเทศไทยก่อนนะ คุณมายิงใส่ประเทศไทยก่อนเนาะพี่น้อง คอยเห็นเขาเขายิงใส่ประชาชนแล้วนะกัมพูชาน่ะ เขายิงใส่กัมพูประชาชนฝั่งไทยแล้วนะ ได้ข่าวว่าเสียชีวิตไปหลายรายเลยนะครับ เอ่อลูกลูกกระสุนปืนตกกลางเซเว่นที่ แถวตะเข็บชายแดนอ่ะเสียชีวิตคาตรงนั้นเจ็ดคนนะครับโอ้โห นี่คุณยิงกระทั่งประชาชนนะครับ คุณกัมพูชา คุณโหดร้ายมาก แล้วจะให้ประเทศไทยทนได้อย่างไรครับทีนี้ ก็ต้องจัดหนักจัดเต็มเอาคืนนะครับทีนี้ อย่างสาสม อย่างนี้แหละผลกรรมที่คุณได้ก่อไว้นะครับ ประเทศไทยเขา พยายามเจรจามาตลอด แต่คุณก็ไม่เอา คุณบ่ายเบี่ยงคุณจะใช้กำลังอย่างเดียว เป็นอย่างไรล่ะทีนี้ โดนไทยจัดหนัก ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว